นี่ครับคุณนี่กินเค้กกันน่ะ
โอ้ยกว่าจะดีนะนี่ลดน้ำหนักไปตั้งเยอะอะออกกำลังกาย
มาติดช้อน
หนูไม่ออกเนี่ย
เออกิดหอมเลยมันหอม
รถจะรับไปแล้ว
อ่ะ
มันเอาหมาป่ะ
เอ้ยอะไรมันติด
รถหมาเขาร้องแบบที่จะร้องมันหมา
แล้วแล้วพี่หมายไปไง
นี่ไงก็มาเอาหมาทอมเนี่ยเป็นทอมด้วย
พี่หมายไปไง
ก็ลดระดับอีก
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาของไป
เอาขนหมา
ให้แม่บ้านด้วยนัดเขาสองทุ่มครึ่งเนี่ยทำบุญที่วัดไง ไอ้วัดพระอะไรนะพระบาทน้ำพุเหรอพระบาทน้ำพุอะวัดอารมณ์กฎอะ
เอาไปนะ
อืม
แล้วไม่มีของฝากตังค์ทำบุญได้ไหมล่ะ
บ๊ายบายเลยมัน
ได้เนี่ยยิ่งตังก็ยิ่งชอบนะวัดอะ
ไม่ได้เอาลงมาเนี่ยไปทำบุญมากกว่า
นี่แหละ
เอามาก็ความสิ่งนั้นไปหมดแล้ว
กิน
โอ้
พระอะไรนะพระลงกฎอ่ะ
พระอารมณ์กดอ่ะเขาบินไปทั่วเลย
มัน
บิณฑบาต
ก็ต้องไอ้นี่ไงพระลงกฎนี่ก็ก็จะเหนื่อยนะ
เค็มเค็ม
ต้องดูแลคนป่วยอ่ะ
ไม่เป็นเค้กเลย
ตอนนี้แกก็เดินเหินไม่ค่อยไอ้นี่แล้วนี่
แล้วท่านมาเองเหรอ
ก็เป็นพระลูกศิษย์ลูกวัดเพราะว่าท่านมาไม่ไหวแล้วแหละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย
ขอลังไปใส่น้ำมันพืชหน่อยนะ
โอ้โอ้โอ้